สวัสดีค่ะครูลี Channel นำเสนอแหนมคลุกค่ะแหนมคลุกอร็ดอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเปรี้ยวๆเผ็ดๆหอมขิงด้วยนะคะ อร่อยจริงๆเจ้านี้ขอบอกนะคะ มีผักให้แก้ม มีแตงกวา มีสลัดนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่ทานแล้วจะอร่อยนะคะอุ๊ยอร่อยจริงๆขอบอกเลยนะคะเพื่อนๆขานี่คือแหนมคลุก เบิ่งติล่ะคะ นี่นะคะแหนมคลุกนะคะข้าวก็กรอบกรอบค่ะแหนมก็เปรี้ยวเปรี้ยวรสชาติกลมกล่อมนะคะที่สำคัญก็คือต้องใส่ขิงใส่น้ำปลาใส่น้ำกระเทียมดองเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เอร็ดอร่อยเติมผงนัวไปนำเด้อเพื่อนๆพริกป่นใส่เข้าไปค่ะอันใดสิแซ่บสินัวนะคะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าแซ่บส่ำใดเพื่อนๆชอบบ่ ถ้าชอบก็มาซื้อได้เด้อค่ะตลาดนัดเด้อค่ะวันที่2และ12และก็22นะคะเพื่อนๆไผมักเปรี้ยวก็ขอเพิ่มความเปรี้ยวจากมะนาวเด้อค่ะ ไผมักหอมก็ขอเติมหอมต้นหอมไผมักขิงก็ขอเติมได้แม่ค้าใจดีดีเว้าก็ม่วนม่วนนะคะเนาะนี่ล่ะค่ะแล้วแล้วค่ะก็ตักใส่ถุงเลยด้วยความชำนาญบ่ต้องชิมค่ะอร่อยอร่อยทุกคำขอบอกหอมๆขิงหอมๆต้นหอมค่ะยั่วก็เลยอร่อยจริง